สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2565 นะครับ เป็นข้าวเปลือกที่ความชื้นไม่เกิน 15% เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มที่ข้าวเจ้านาปรังปี 2565 จังหวัดนครสวรรค์ราคา 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดสุโขทัย 8,900 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดชัยนาท 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดลพบุรี 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,200 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดราชบุรี 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดนครนายก 9,600 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดนครปฐม 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,400 บาทถึง 9,500 บาท และจังหวัดสิงห์บุรี 9,400 บาทถึง 9,700 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาต่อที่ข้าวหอมมะลิปี 2564/65 จังหวัดสุรินทร์ราคา 15,000 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดนครราชสีมา 15,500 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,600 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,600 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 15,000 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 12,500 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดยโสธร 13,200 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,700 บาทถึง 17,000 บาท จังหวัดนครพนม 14,500 บาทถึง 15,700 บาท จังหวัดขอนแก่น 15,000 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดสกลนคร 13,500 บาทถึง 15,700 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,000 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 15,000 บาทถึง 15,600 บาท จังหวัดหนองคาย 14,000 บาทถึง 15,500 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น 300 บาทนะครับ และจังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาท มาต่อที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังปี 2565 จังหวัดสุพรรณบุรี ราคา 11,100 บาทถึง 11,200 บาท จังหวัดราชบุรี 11,400 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดชัยนาท 11,300 บาท จังหวัดลพบุรี 10,000 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 11,000 บาท และจังหวัดนครนายก 10,900 บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี ปี 2564/65 จังหวัดขอนแก่น ราคา 11,200 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดอุดรธานี 10,000 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดสกลนคร 10,000 บาทถึง 12,250 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 11,800 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 9,800 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 10,000 บาทถึง 10,500 บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น 1,000 บาทนะครับ จังหวัดชัยภูมิ 9,500 บาทถึง 10,500 บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น 500 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 11,500 บาท อันนี้ราคาปรับลดลง 400 บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย 11,000 บาทถึง 12,000 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น 2,000 บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น 200 บาท จังหวัดมุกดาหาร 10,000 บาทถึง 10,500 บาท มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปี ปี 2564/65 จังหวัดอุดรธานี ราคา 9,200 บาทถึง 10,800 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 7,500 บาทถึง 9,200 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 8,000 บาทถึง 8,500 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปังปี 2565 จังหวัดสกลนคร 9,500 บาท จังหวัดแพร่ 9,000 บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ ครับสำหรับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ